สบายดีเบิดสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้น้องต้อยพาหลานๆ มาเบิ่งหน่อไม้เด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้ <laughs> ไปนำหลังไปเลย ก็ใส่เกิบโบกแล้วพี่น้อง แต่ละคนค่ะ เท่าขันทองแล้วบ่มี บ่เป็นหยัง ให้เด็กน้อยย้านเหยียบหนามพี่น้องเอ้ย ไปนำหลังเพิ่นไปเลย ลงไปหาอยู่ทุ่งนาเด้อจ้า กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า <laughs> ค่อยย่างเด้อ ขี้ตมได้ พลาดได้ ไปทางพี้ ทางพี้ มาทางพี้ บ่เห็นดอกว่ะ โอ้ย ไอ้ขันนำหน้าพี่น้องเอ้ย ข้าวแม่เฒ่าลี่เอ้ย มันก็มีแต่หญ้า <laughs> บ่ได้กินดอกปีนี้ฮะ ข้าวมันบ่งาม ข้าวหว่านพายบ่คือข้าวดำ <coughs> ไปทางพี้ ทางพี้ ทางพี้ เออ ไปกับเกดกับฟ้าหั้น เคยพามาอยู่ ค่อยย่างลูก ค่อยย่าง ค่อยย่างเด้อ เบิ่งน้ำได้ เออ น้ำก็เข้าแล้วเกิบ บุป่าน้ำไป ขวมห้วยป้าน้ำ เกดไปได้บ่ ไปเลย โอ้ย เกาะกระโปรง ไปทางพี้ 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 ขวมห้วยพี่น้องเอ้ย ไปฮอดเทิงแล้วจะถอดออกเกิบมา นี่ถอดออกคือฟ้า ไปได้แล้ว ไปถอดเกิบ เบิ่งหน้าก็แกะถอดออก พอเดี๋ยวแข้งผลของผมจนเปียก ซอยน้องเพิ่น ค่อย ค่อย ตกคะนา เฮ็ดหยังอะน่ะ เห็ดขาวได้ ฮู้เลยเห็ดขาว ลูกฮู้เลยเห็ดขาว เบิ่งหนูแม่เบิ่งหนู เออ เห็ดขาวอีหลีลูกเอ้ย ให้ขันพุ้น ใส่แกงหน่อไม้ลูก เห็ดขาวป่า เห็ดขาวอันนั้นธรรมชาติ มันสิเป็นดอกน้อยๆ ไป เอาหอยกะ
เออ ไปใส่แกงเห็ด
ใส่แกงเห็ด ใส่แกงหน่อไม้
เอาแต่แม่กิน
ກຳລັງບົນປ່າອອກມາພີ່ນ້ອງ. ເຫັດຫຍັງນະ? ເຫັດເບື່ອ ເຂດອະ ເຫັດເບື່ອ ເຫັດເບື່ອ. ໄປ ໄປ ຜູ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ນະ ຄັນ ພີ້ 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 ໄປເຂົ້າໄປເບິ່ງ ຄອຍເດີ ເສື້ອກັນຍາວກໍໄປພາກັນນຸ່ງ ເພາະວ່າຫາແລ້ວລະກໍເມືອ ເພາະວ່າມັນປ່າ ມັນກໍມີແຕ່ເຂດປານນີ້. ຄອຍລູກມານະ ໄອ້ຄັນ ພີ້ລູກເອີຍ ໄອ້ຄັນໄວ້ ໄອ້ຄັນເຫັນໜໍ່ພີ້ ໜໍ່ໄມ້ສອງສອມກໍ ໜາມເດ້. ໂອ້
ນີ້ໜໍ່ໄມ້ນ້ອຍນະ ໄອ້ຄັນ ພໍເຫັດຫະ.
ເອີ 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 ເອີ
ພໍເຫັດມັນນູນເສືອຕ້ອຍ.
ເອີ ຈິ້ມເອົາ
ຈິ້ມເອົາ ດຶງເອົາເລີຍ.
ໂອ້ ດຶງເອົາ <laughs> ໃຫ້ຄັນຈິ້ມກ່ອນ ເພາະເຮົາດຶງມາມັນຫັກ. ເຫັດເບື່ອນະ
ນີ້ແຫຼະ
ໂຊພີ່ນ້ອງແດ່. ໂອ້ ເຫັດຫຍັງຫະ ເບິ່ງດູຫະ.
ເຫັດມົນຫະ ເຫັດເບື່ອ.
ໂອ້ຍ ຢື້ບໍ່ເຖິງ.
ກິນໄດ້ນະ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເຫັດ ເຫັດດາວ ເຫັດເດືອນ. ອອກມາ ອອກມາ ໃຫ້ໄອ້ຄັນເອົາໜໍ່ໄມ້.
ເອະ ໄດ້ເສຍເອງ.
ໄອ້ຄັນຈິ້ມເອົາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວ. ເອີ ຈິ້ມເອົາຕົວນັ້ນກະ ເອົາຖືກະຢາງໃຫ້ໄອ້ຄັນນີ້.
ນີ້ເສືອຕ້ອຍ ໂກນີ້ກໍມີນີ້.
ໃຊ່ ໃຊ່ ໃຊ່.
ໂກນີ້ ນີ້ໄອ້ຄັນໂກນ ໄປ ເຂົ້າໄປເອົາ ໄດ້ສອງອັນແລ້ວ.
ໄດ້ສອງອັນແລ້ວວະ. ຄວັດ ຄວັດກ່ອນເດີ ຄວັດແລ້ວຈິ້ມ. ໄປອີກກໍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ມີສອງກໍ. ໄປ
ສອງກໍ.
ໄປ ໜາມບໍ່ທາງນະ ຄືບໍ່ເຂົ້າທາງພີ້ຊັ້ນ. ຖ້າລຸ້ນນຳກັນວ່າມີບໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຄວາຍ
ບໍ່ເຫັນຮອດໜໍ່ ໄດ້ແຕ່ສາມໜໍ່ໜຶ່ງ. ເຫັນບໍ່? ອ້າວ ໂທລະສັບໃຜ? ອ້າວ ເຫັນບໍ່?
ໂທລະສັບໃຜສາວຕ້ອຍ.
ອັນນີ້ຄັນເພິ່ນກຳລັງຈີ້ມເອົາໜໍ່ໄມ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ມີຢູ່ບໍ່ສາມໜໍ່ ບໍ່ຫຼາຍ. ກໍໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ ຫຼືວ່າໄມ້ຈັງໄພເດີຈ້າ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຕອນນີ້ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກະໄດ້ຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຈັກໜໍ່ບຸໄດ້ຫຼາຍ ສາມສີ່ໜໍ່. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນແກງແລງເດີພີ່ນ້ອງ ແກງກິນແລງ ແລ້ວກະຍັງບໍ່ທັນລ້າງ ນ້ອງຕ້ອຍປອກແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍມາກິນສົ້ມຕໍ່ເດີຈ້າ. ອັນນີ້ກໍຄືໝ້ຽງໝາກເດື່ອເດີພີ່ນ້ອງ ແຈ່ວຫົວສີໄຄ ຕຳໝ້ຽງ ແລ້ວກໍມາກິນກັບໝາກເດື່ອເດີຈ້າ ແຊບໆນຳກັນເດີຈ້າ.
สบายดีพี่น้องมาทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้อง สบายดีไหม สบายดีวันนี้
สบายดีมันเบิ่งกล้องตายืด
สบายดี ผุดผุดผุด
โควิดอันนี้หน่อไม้น้องต้อยไปหาเด้อกับขันทองกับลูกกับน้องเกด
อยากกิน
ได้แบบนี้นะพี่น้องก็ได้อยุ่มันถ้วย พอดีกุ้มแรงสามีสามที่คนกินแกงกินแรง
แกงกินแรง
ตอนนี้เราก็กินส้มเด้อจ้า
ต้มบักเดือพี่น้อง
เอามักเดือขึ้นมาได้หน่อไม้แล้วก็เอามักเดือขึ้นมากินส้ม กินส้มรันแรง เพื่อหานอนนะ
นี่บอก
แล้ว ค่ะ แจ่ว เมี่ยงหัวจีไข่ แซ่บน้อง แบนไม่เท่า อยากเข้ามือ ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ตกบนมือบนเวนไปใส่กับไร เข้ามาได้แล้วบอก
แล้ว มันมากเลย
ไปคือเยอะ
แล้ว
ร้อยเข้า ฝนตกคนในห้องค่ะ แบยันผลพี่น้อง
ตกมันเดือนนะ ตก31
16อ่ะ
แต่น้อง
น้องต้อยซื้อลอตเตอรี่อันซื้อเลขเด้อเลขลาวเด้อพี่น้อง
ออกแล้ว
จับ ตอนขึ้นมา2 โมง 3 โมงเลย4 โมงพุ่นเลย ถ้าเบิ่งว่าเลขอย่างน้อสิออก ซื้อพอได้รุ่น
คือหมา จับยังบ่ได้
จับได้อยากจับเดี๋ยว ว้าถึงมึงเดืออยากกินน้ำพี่น้องเอ้ย ไปกินบ่ได้ มา
ต่อยปากวะ
เป็นอย่างดอกมะเดื่อมันบ่คายน้องต้อยล้างแล้ว ให้เพิ่นลิ้นค่ะ แป๊บน้อง กรอบไปเลย ได้มาค่ะเนาะ มาเด้อ FC ทั้งใกล้ทั้งไกลเด้อจ้า กินเมี่ยงมะเดื่อน้องต้อยเด้อจ้า จ้า เอ้ยน้องต้อยผู้ตามเพิ่นบ่ตามเพชรเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อน กินเพชรนะลูกเจ็บท้อง
เพชรลงมาค่าเพชรลง
เพชรหัวไชไข่หัวไชไข่กับเพชรแล้วพี่น้องเอ้ย
หัวไข่
เราต้องตำจำเป็นตำเพชรดอก
เพชรนะคะ
แซ่บ
แต่เพชรก็นี่อะไรกินไว้ มันจะไข่กับเพชรล่ะ
ใบกันยนนะ ขันก็อาบน้ำขึ้นมา มันบุป่าหน่อไหม น้องต้อยกับเปียก เปลี่ยนส่ง ลุยน้ำมา น้ำอยู่ห้วยนั่นเดียวนะ เกะกับพาเพิ่นอาบน้ำนุ่งเสื้อผ้าอยู่ก็เลยบ่เห็นเข้ากล้องนำเด้อพี่น้อง พาเดี๋ยวอาบน้ำสองไอ้น้อง กินบ่
ต้องดูอ่ะ
แซ่บพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า ตำเมี่ยงบ้านเฮา ครับ
ธรรมชาติ เป็นเมียธรรมชาติ
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บแห้ง <coughs> ลองเสียง คลิปนี้น้องต้อยก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อยคำม่วนนะจ้า คลิปนี้น้องต้อยกล่าวว่าสบายด
สวัสดี
ดีพี่
ี
บ
น้อง
พ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้า
าย
บ๊ายบาย